สามไม่ใช่สามถุงสองร้อย
ต้องไปเฝ้าอีกไหมลุงพล
ไป
รอบบ่ายมีใช่ไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ก็น่าจะ
รอบบ่ายมี
น่าจะหมดแล้ว
แม่หมดแล้วเหลือแค่เอา
หมดแล้วเหรอ
เอา
เอกสาร
อ๋อเหลือเอกสาร
เอกสาร แล้วก็วันที่แปดมีนามีนามา
วันที่แปดก็ไป
เดินย้อนไปข้างบนของจะเยอะกว่า
อืม
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
จอดรถอยู่ไหน
นู่นจอดอยู่วัดนู่นนะครับ
อยู่แถววัด
แต่ว่า
อ๋อก็เดินไปเรื่อย
เลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวพาเดินเที่ยว
ครับ เดี๋ยวเดินชมก่อน
เดี๋ยวเดินชมก่อนหนูไม่เคยมาเลยที่เนี่ยมาอยู่ปีแล้ว
ใช่ไม่เคยมาก็เลยอยากพามา
เหรอ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวพี่นัทมาพี่นัท
ครับผมนะ
ไป
ครับครับเดี๋ยวมาครับ
อ่า ดีดีนะครับเจอ
เดินเที่ยว
เอฟ ซี ไม่เจอโจทย์นะฮะ
<laughs>
ดีนะเจอ เอฟ ซี ไม่เจอโจทย์
อันนี้ดีใช่ไหม
ดีดีเจอ เอฟ ซีไม่เจอโจทย์
อืม
เราจะเอาอะไรกันดี
นี่กล้วยปิ้งก็มี
สวัสดีทั้งยี่สิบสามท่านนะ
ใครจะแบกให้พี่นัท
หืม
สวัสดีครับคุณ
พี่
อะไรนะปักฟัก
เยลโล่นะฮะ
บอกว่า
ปักปัก
ตะกร้าวะเนาะ มา
ปักคุณบายสีสวัสดีครับ
ขี่รถขี่รถแล้วเมาก็ได้
ตลาดอินโดจีนของเยอะมาก
ไอปลาแห้งอ่ะน่าสนเราจะเอาไปทำไอ้นั่น
มุกดาหาร
ทำอะไร
ทำ
ของหลายหลายพี่น้อง
อะไรนะ
เป็นไงเคยมารู้สึกว่าไง
ตื่นเต้น
มา
เนี่ยไม้กระหลังก็มี
เออ
พินก็มีใช่ไหมพินเนี้ย
ไอกีตาร์ก็มี
เฮ้ยพินเท่าไหร่เนี่ย
กินเท่าไหร่ดิ
เนี่ย ซื้อไปเลยนะพินก็มีเห็นไหมพินเนี่ย โอ้โหแปดร้อยกว่าบาทเอง
โอ้อันนี้ก็มีเบียร์
โอ้โห
แม่อันเท่าไหร่เนี่ย
ยอด้วยนะครับ
นี่ไงพินอ่ะ
อืม
แปดร้อย
ฮะก็เบียร์ซีเลนที่ในฟังก็
อืม
เล่นเป็นป่ะครับ
ก็พอได้แต่หากบ่เก่งมาได้
นะ
อืม
นะตั้งแต่พี่ยุทธไม่อยู่นี่ไม่มีใครดีดพินนะฮะ
มาเอาเป็นเหรียญย่ำเลยฮะ
เออแตะก่อนไงสายลุงพลนะพี่ยุทธ
ไป
อืมไป
เดินต่อไปเดี๋ยวค่อยแวะ
เดี๋ยวค่อยแวะมาเรื่อยๆเรา
มือพินนะฮะ
เที่ยวเรื่อยๆยังมีอีกเยอะพี่วีออสหายไปไหนเนี่ย
พินนิรนาม
พี่วิยัต เขาก็อยู่แถวๆเนี้ย
พี่ออสหาย
โอ้อยู่ข้างหลังโอ้พี่ออสก็ซื้อของเนี่ย
ซื้อของนะฮะพี่ออสได้ของอะไรเนาะคุณนะครับหิ้วมาแล้วครับ
โอ้โหธรรมดา อือหือ ไป
อ่ะ
เดี๋ยวไปเรื่อย
ที่จริงเราอย่าเพิ่งซื้อนะครับเพราะว่าเราต้องเดินกลับอยู่แล้วรถเราจอดอยู่นู่นนะฮะ
ๆแมน ถ้าเดินมาเริ่มต้นใหม่
วิธีการ ไม่งั้นไม่งั้นคุณจะได้หิ้วแบบจาก
เดิน ตอนตอน
หัวซอยไปท้ายซอยแล้วกลับมา
ตอนตอนนี้เราเราเดินแบบว่าดูของก่อน
เออ
ขากลับมาพูดค่อยค่อยอันนั้นดี
ครับผม
โอ้ขากล่องเราคือยาวนะ
อ่ะมันยืดได้มันยืดได้
โอ้โห
บาเบียต้องซื้อแบบนี้ในลาซาด้า
อืม แบบแบบยางเที่ยวเนาะ
งานมันเป็นไม้เซลฟี่
อืม
มันมันบ่มีขายในเนวาดาเด้ออันนี้นะ มันต้องต้องสั่งเอานะครับ
อืม อืม นี่ฮะ
โอ้โห
บอกเออนิดเดียวนี่มันยัง โอ้ย
<laughs>
นิดเดียวเขายางมากกับเบิร์ดแล้ว
อ่า
บ่เกินหาวิ
ว่าเกินห้าวิได้เนาะ
อ่า
อ๋อ ถ้าไม่เกินห้าวิได้นะครับเสียงเพลงนะฮะมีเสียงเพลงแว่วมานะครับ
อืม นะครับ นี่พี่นัทเป็ดเป็ดเห็นเป็ดไหมเนี่ย นี่ยากันยุงนี่
อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย อ๋อเป็ดน้อย
เป็ดเป็ด
เป็ดน้อยเป็ดน้อย
เนี่ยแก้วน้ำใครได้แก้วน้ำนี่
เอามีแก้วน้ำเดี๋ยวดัก
ใช่
แต่ก่อนเราถ้าจำไม่ผิดผมก็ซื้ออยู่แถวนี้นะครับแถวมุกดาหารนี่แหละ
อือหือ
แก้วแก้วอ่าศักดิ์สิทธิ์ความเย็นนะฮะ
พัดลมน้อย
โอ้โหเสียง
เยอะเลย
สวยอะเสียงเพราะทิ้งเลย
เยอะเลย โห
อ๋อเพื่อนเพื่อนพี่นัทเพื่อนพี่นัท
อ๋อเหรอ
อืม
นี่
นะก็เดินเลาะเรื่อยๆนะทุกคนบรรยากาศตลาดอินโดจีน
เพื่อน ไปกันต่อนะครับผม
นะครับ
อ่า คุณมณิกานะสวัสดีค่ะอยากไปเที่ยวจังเลยนะครับของเยอะจังนะ ไปสีหมูยอของป้านินเสียบแม่นบอกครับนะป้านินอยู่ใส่นอกบ้านนี่นะ <laughs> ที่จริงผมก็มามาบ่อยอยู่แต่ก่อนนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เวลาซื้อมันจะมีอีกร้านหนึ่งแต่ผมจำทางไปไม่ได้แต่ขายแค่ยี่สิบบาทแต่อันต้องใหญ่นะครับน่าจะร้านเดียวกันนะ
อืม
ฝาตานะครับ
โอ้เขาเขาสร้างอยู่นั่นน่ะมันก็เลยแบบ
ผมซื้อ
ไม่เห็นริมโขงนะทุกคน
เดินตั้งแต่นู่นนะ ตั้งแต่วัดแรกนะจนถึงนี่นะ นี่บ่าวเบียร์เดินนำหน้า
อืม มา โอเคเราจะเดินกลับแล้วยัง
นะฮะ
เราไปให้สุดเลย
ไปให้สุดเลย
ไปให้สุดเลย
ถามถามสาวๆว่าไหวไหม
ไปไปสุดกับไปเลย
นะ
ไอ้นกไว้ไปนก
พี่นกไหวไหม
ไป
ไหวนะ
ไป
ถามตัวเองก่อนเถอะ
อ่า
โอเค
เอากลัวไข่ข้อไม่ค่อยดีนะฮะ
โอเคฮะให้เราไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราไปด้วยนะครับ ครับ
คนหมา